คุณรู้หรือไม่ อินเดียกำลังใช้นวัตกรรมล้ำ เปลี่ยนชีวิตประจำวันไปแบบไม่รู้ตัว ในงาน FITT Forward สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงเดลีประเทศอินเดีย Startup ด้าน DeepTech หลายเจ้า ได้โชว์นวัตกรรมล้ำที่ไม่ได้ไกลตัวเหมือนที่หลายคนคิด มีผ้าฝ้ายธรรมชาติที่ฆ่าเชื้อได้ในตัว มีชุดตรวจสุขภาพจากปัสสาวะแบบรู้ผลเร็ว มีระบบ AI ช่วยจัดการจราจรในเมืองใหญ่ มีหุ่นยนต์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำอัตโนมัติ และยังมี วี อาร์ สำหรับฝึกแพทย์แบบเสมือนจริงอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือเทคโนโลยีที่กำลังจะกลายเป็นชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และอินเดียก็กำลังกลายเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมเพื่อคนทั่วไป เทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องของห้องแลบอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของคุณทุกวัน ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของโลกใบนี้ กดติดตาม เจ็ดสิบห้า วิรู้เรื่อง